สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ผมมีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ มาเปิดราคา ให้ได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นพระย่อยๆซะเป็นอ่าซะเป็นหลักนะครับพี่ๆนะเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ของผมนะครับ ก็จะเป็นพระย่อยๆซะเยอะนะครับนะพระแบบราคาไม่สูงมากนะครับนะมาชมกันเลยที่องค์แรกนะครับ เป็นขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับนะวัดรางหมันพี่ๆปีหกสามหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับปลุกเสกเมื่อปีหกสามวัดรางหมันนะ อ่ารุ่นนี้นะครับนะเป็น เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ แล้วก็เกสรดอกบัวนะนี่มวลสารเกสรดอกบัวว่านร้อยแปดนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ สวยเดิมๆพี่ๆรุ่นนี้เช่าหาต้องระวังนะมีเก๊นะพี่ๆนะนะครับ มีเก๊นะเก๊ตัวหนังสือจะไม่คมแบบนี้พี่ๆนะครับ นี่ด้านหลังตรงกลางเป็นยันนะครับขุนแผนมหาเสน่ห์หลวงปู่แผ้วปวโร นะครับ สวยเดิมๆนะครับ แล้วก็มวลสารที่สำคัญเลยก็คือจะเป็น เวลาหลวงปู่นะครับ ท่านฉันนะแล้วก็ เวลาเหลือนะครับ เวลาเหลือจากการฉันนะครับ พวกเศษอาหารนะครับเขานำไปตากแห้งนะครับ แล้วก็มา เอามาผสมเป็นมวลสารนะครับ ของพระรุ่นนี้นะพี่ๆนะนี่ น่าบูชาน่าเช่ามากๆพี่ๆราคาแบบ ไม่ได้สูงมากนะครับ ผมเปิดราคาเลยนะเอาสามร้อยบาทส่งให้ฟรี นะครับนะสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับสำหรับขุนแผนมหาเสน่ห์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ วัดรางหมันปีห้าสามนะครับ จัดสร้างน้อยมากๆพี่ๆนะครับ จัดสร้างทั้งหมดนะ สามพันเก้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับนะ ถือว่าสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยนะครับนี่ ก็ถือว่าหายากนะครับ ไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ผมมีอยู่สิบองค์นะ นี่นะครับ สวยเดิมแน่นอนพี่ๆนะครับ สวยเดิมแน่นอนนะครับ สวยทุกองค์นะ ผมไม่อยากแกะแบบให้ชมทุกองค์พี่ๆขออภัยด้วยเพราะว่า ไม่อยากสัมผัสองค์พระด้านในนะพี่ๆนะกลัวพระช้ำนะครับ อันนี้แบบสภาพเดิมมาก นะครับ สภาพเดิมมากๆนะครับ เจ้าของท่านเดิมนี่เก็บดีมากๆนะครับ สวยพอกันทุกองค์นะครับพี่ๆนะครับ สวยพอกันทุกองค์นะ เอาองค์ละสามร้อยบาท นะครับ องค์ละสามร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ ไม่มีบวกค่าส่งพี่ๆราคานี้เช่าหาสบายใจได้เลย นะครับ ได้รับจากผมนะ ท่านได้รับพระแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็รับประกันพระถึงมือให้ด้วยนะครับนะ ถ้าพระไม่ถึงมือท่านผมรับผิดชอบให้แบบเต็มจำนวน อ่า ให้แบบเต็มจำนวนนะครับนะ ไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ อ่า ได้ความสบายใจไปด้วยเลยพี่ๆ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับ แล้วก็ได้พร้อมกล่องเดิมไปแบบนี้ นะครับ พระสร้างน้อยนะครับนะ สามพัน เก้าร้อย องค์เท่านั้นนะ ผมพยายามหยิบให้ชมทุกองค์นะพี่ๆนะ นะครับ ขอแบบไวๆนิดนึงนะครับ แต่สวยพอกันนะ ผมรับประกันเลยพี่ๆนะครับ สวยพอกันนะ ปั๊มออกมาเนี่ยคมชัดสวยงามทุกองค์เลยนะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ราคานี้เช่าได้พี่ๆราคาไม่สูงมากนะครับราคาย่อมเยานะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะเหรียญใบพายพี่ๆนะครับมีหนึ่งองค์นะในวันนี้นะครับพระราชมงคลวชิราคมนะครับ นี่หลวงปู่แผ้วปวโรเป็นใบพายรุ่นแรกของท่านเลยนะครับอันนี้ซีลเก็บผิวแบบสองชั้นเลยนะพี่ๆนะนี่ นะครับอ่าวัดรางหมันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอายุหนึ่งร้อยปีหลวงปู่แผ้วปวโรด้านหลังตรงกลางเป็นยันเถาะ นะครับมีกล่องเดิมให้นะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับองค์นี้ขอเปิดราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาห้าร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับมีเหลือแค่หนึ่งองค์พี่ๆนะครับหมดแล้วนะเหลือหนึ่งองค์นะครับช่วงอ่าพระก็มีประสบการณ์แล้วพี่ๆหลายๆท่านเลยอยากได้นะแล้วก็พระก็เริ่มหายากด้วย นะครับมีหนึ่งองค์นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับนี่ วันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะพี่ๆนะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับองค์นี้ไม่ใช่เลี่ยมทองนะครับนะเป็นเลี่ยมงานแบบ งานไมครอนนะครับนี่เลี่ยมงานไมครอนแบบกันน้ำ นะครับองค์นี้ผมเช่ามาเนี่ยพระด้านในเนี่ยสวยมากพี่ๆนะครับพี่ๆดูผิวนะ เขาเรียกว่าผิวแบบจี๊ดจ๊าดเลยพี่ๆองค์นี้นะนี่ นะครับ นี่สวยมากพี่ๆองค์จริงสวยมากๆนะครับ รุ่นนี้พี่ๆต้องดูดีๆนะครับนะจมูกเนี่ยต้องโด่งนะครับนะจมูกต้องสวยนะครับถ้าจมูกไม่สวยนี่คือหย่อน นะครับถ้าจมูกไม่สวยนี่คือหย่อนนะครับนี่จมูกต้องโด่งสวยนะครับนี่แบบนี้นะครับถ้าจมูกยุบเนี่ย หย่อนนะครับสีผิวสวยมากๆพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับอันนี้แตกนิดหนึ่งพี่ๆนะครับ สีผิวนี่สวยมากๆนะครับเลี่ยมงานไมครอนอย่างดีเลยนะครับผ่านการใช้งานมานะพี่ๆนะเลี่ยมผ่านการใช้งานมานะแต่พระด้านในนี่สวยมากพี่ๆนะครับพระด้านในนี่สวยมากนะครับอายุเก้าสิบหกปีนะครับวัดรางหมันนะ นี่นะครับปีหกสองนะครับด้านหลังตรงกลางก็จะเป็น อ่าเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วเปาวโลนะครับ สวยเดิมพี่ๆพระด้านในสวยเดิมเลยนะถือว่าถือว่าเลี่ยมมีฝีมือนะพี่ๆนะเลี่ยมแบบปราณีตเลยนะแต่ผ่านใช้มานิดนึงพี่ๆนะครับดูยังไงพี่ๆว่าเลี่ยมปราณีตนะพระด้านในเนี่ยไม่มีรอยนิ้วมือเลยพี่ๆนะครับผมเช่ามาเพราะพระด้านในนี่สวยมากพี่ๆนะครับเผื่อท่านใดอยากได้นะครับท่านใดอยากได้นะก็ ห้อยห้อยได้เลยพี่ๆนะครับนะสวยแน่นอนนะองค์นี้ขอเปิดราคา สองพัน บาทนะครับ เอา สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับลักษณะเลี่ยมแบบนี้ก็ผมว่ามี หกเจ็ดร้อย แล้วนะ ค่าเลี่ยมนะครับเลี่ยมงานไมครอนอย่างดีเลยนะครับ เอา สองพัน บาทพี่ๆส่งฟรีนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเอา สองพัน บาทพร้อมส่งนะมีแค่หนึ่งองค์นะครับนำไปห้อยได้เลยพี่ๆแต่ไม่มีกล่องนะครับขอแจ้งก่อนนะไม่มีกล่องนะ หรือว่าอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับบางทีผมต้องหานะพี่ๆนะมันมีกล่องเหลืออยู่ นะครับพระเยอะด้วยนะบางครั้งแบบมีกล่องเหลือๆติดมา เดี๋ยวแต่เดี๋ยวหาให้ก่อนพี่ๆแต่เอาเป็นว่าเปิดราคาไว้ สองพัน บาท นะครับเปิดราคาไว้ สองพัน บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ นี่ประมาณนี้พี่ๆนะครับกล่องนี่ผมไม่แน่ใจนะพี่ๆนะขอแจ้งก่อนนะครับนะไม่แน่ใจนะครับแต่ผมขายแบบเอาตามต้นทุนพี่ๆนะครับเอาตามต้นทุนนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับได้มาหนึ่งองค์สำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับแล้วก็ต่อไป <coughs> ขออภัยนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเหรียญป่าตาลนะครับนี่เนื้อนวะพี่ๆหายากมากๆปกติเจอแต่เนื้อทองแดง นะครับนะ วันนี้ผมได้เนื้อนวะมาพี่ๆ นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวันคล้ายวันเกิดนะของท่านนะครับปี ปีห้าสี่นะครับเจ็ดพยนะครับ นี่ ส่องแบบไม่ค่อยชัดเลยนะพี่ๆนะผมขอแกะได้ไหม เดี๋ยวผมแกะให้ชมดีกว่าพี่ๆนะ พระดูเก่ามากๆเลย สักครู่นะครับ อ่านี่นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมบางครั้งส่องผ่านซีนเนี่ยส่องยากมาก นะครับต้องแกะชมพี่ๆนะครับนี่ สวยเดิมๆนะครับโค้ดดาวนี่บนสังกติ นะด้านหลังนะครับตรงกลางเป็นยันเถาะนะครับ อ่าผมก็ไม่อยากสัมผัสสักเท่าไหร่นะพี่ๆนะองค์พระนะ นี่นะครับสภาพเดิมนะครับแล้วก็มีกล่องเดิมให้นะพี่ๆนะ มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับนี่เนื้อนวะนี่หายากมาก นะครับเนื้อนวะหายากมากนะครับแล้วก็ออกวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวันที่เจ็ดปีห้าสี่นะครับเอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพี่ๆนะครับเอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับสวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนี่ เหรียญฉลองพระประธานนะครับณวัดรางหมันปีห้าสามท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะในรอบก่อนๆนะครับ วันนี้นะผมขอเช่าเข้ามาเพิ่มอีกองค์หนึ่งพี่ๆนะครับส่วนใหญ่แล้วรุ่นนี้นะไม่ค่อยมีเปลี่ยนมือนะครับนะเป็นพระที่หายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับที่ น่าบูชามากๆพี่ๆนะครับเหรียญนี่หนาตึ๊ดเลยพี่ๆนะครับเหรียญหนามากๆนี่ตรงขอบเหรียญพี่ดูนะเหรียญหนามากเหรียญมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญขนาดทั่วไปนี่พี่ๆชมนะ ใบหน้าของท่านเนี่ยเต็มองค์พระเลยพี่ๆนะครับสวยงามนะครับนะสวยงามเลย นี่นะครับ เปิดราคานะเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนะเปิดราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับสวยเดิม นะครับสวยเดิมๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วรุ่นนี้ไม่ค่อยมีเปลี่ยนมือ นะครับจะอยู่ในมือผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่นะครับนะนี่นะครับ อ่าประมาณนี้ท่านใดที่ ไม่ทันในรอบก่อนๆนะพี่ๆนะวันนี้ผมได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับก็ ขอเข้ามาอีกทีหนึ่งพี่ๆเพราะว่ามีหลายๆท่านอยากได้แล้วก็ให้ความสนใจเหรียญรุ่นนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนะเป็น อ่า เป็นพระผงท่ากระดานนะครับพระผงท่ากระดานรุ่นอริยทรัพย์นะครับรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับพี่ๆนะเกี่ยวกับอาวุธปืนลูกซองนะ แล้วก็เป็นพระที่ อ่าผมเรียกได้ว่าส่วนตัวนะอันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะครับพระที่มีประสบการณ์ที่ราคาถูกที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพราะว่าพระเนี่ย อ่าถูกมากจริงๆพี่ๆนะพระผงท่ากระดานรุ่นอริยทรัพย์นะครับสภาพถือว่าสวยพอกัน นะครับสภาพถือว่าสวยพอกันนะครับอันนี้ออกวัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับนะออกวัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับมีเนื้อขาวกับเนื้อน้ำตาลแต่เนื้อน้ำตาลเนี่ยแกนหลุดพี่ๆนะแจ้งตรงๆนะขอแจ้งก่อน นี่แกนหลุดจะได้ยินเสียงวงพระด้านในเห็นไหม อ่าส่วนองค์นี้แน่นนะ อันนี้ไม่หลุดนะครับอันนี้แกนไม่หลุดอันนี้แกนหลุดแต่ไม่มีความเสียหายใดๆในองค์พระนะพี่ๆนะถือว่าได้เลี่ยมนะครับถือว่าได้เลี่ยมนะเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับ แต่แกนหลุดนะครับแกนหลุดนะแจ้งกันก่อนพี่ๆแต่เปิดราคา ผมเอาองค์ละสามร้อยนะครับเอาองค์ละสามร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับมีสององค์ นะครับมีสององค์นะหรือว่าท่านใดอยากได้ทั้งสององค์นะ ก็ผมลดไปให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะท่านใดยกคู่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับถ้าแยกองค์ละสามร้อย นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ นะครับสวยเดิมนะครับทั้งสององค์นะครับ นี่วัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับ หลวงปู่แผ้วปวโรนะมีประสบการณ์พี่ๆแต่ราคานี้ถือว่าถูกมากๆนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับมีแค่สององค์นะครับเอาองค์ละสามร้อยนะครับนะยกคู่ก็ ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเสมาจิ๋วนะครับเสมาจิ๋วนะวัดรางหมันปีห้าห้านะครับเลขเก้าศูนย์เนี่ยไม่ใช่เลข serial number นะครับพี่ๆนะเป็นอายุของท่านนะช่วงเวลานั้น นะครับนะ นี่มีทุกองค์นะครับมีทุกองค์นี่เก้าศูนย์ นะครับต่อโค้ดเก้าศูนย์ก็คือต่อโค้ด ตอกโค้ดอายุของท่านในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็เป็นยันเถาะด้านหลังนะครับสวยพอกันทั้งสององค์นะครับสวยพอกันทั้งสององค์นะเหรียญมีขนาดค่อนข้างเล็กพี่ๆแต่แกะบล็อกนี่สวยเลยนะครับแกะบล็อกนี่คมชัดสวยงามนะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ออกปีเดียวกันพี่ๆกับเหรียญใบสาเกนะออกปีเดียวกันอายุเก้าสิบปี นะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ๆเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีนะขอเปิดราคานะ เอาองค์ละสี่ร้อยนะครับเปิดราคาองค์ละสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับมีแค่สององค์เท่านั้นนะพี่ๆนะนะครับมีแค่สององค์นะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับนะ เป็นเหรียญแจกทานบารมีเก้าสิบเก้านะครับวันนี้ผมได้มาเพิ่มอีกสามองค์นะครับเผื่อท่านใดที่ไม่ทันในรอบก่อนๆนะอันนี้ก็ถือว่าสวยพี่ๆนะเลี่ยมงานเลเซอร์นะครับเลี่ยมงานเลเซอร์ผ่านการใช้งานมานะครับผ่านการใช้งานมานิดหน่อยพี่ๆแต่ด้วยอ่าแต่โดยรวมแล้วนะครับพระด้านในนี่สวยเลยพี่ๆนะครับ นี่เลี่ยมดีนะครับนะช่างเลี่ยมก็ค่อนข้างประณีตนะไม่มีรอยนิ้วมือติดเข้าไปเลยพี่ๆนะครับ เวลาผมจะดูพระผมก็จะดูประมาณนี้นะเวลาเช่าพระพร้อมเลี่ยมนะครับผมก็จะส่องดูพระด้านในก่อนว่า ผิวพระเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆนะ เพราะว่า บางครั้งเวลาเช่าพระพร้อมเลี่ยมนะครับ พอเราดูพระด้านในเนี่ยรอยนิ้วมือเต็มเลยนะครับผมก็เช่าไม่ลงจริงๆนะครับพี่ๆในบางครั้งนะเช่าไม่ได้จริงๆนะครับแต่สามองค์นี้สวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนะครับนะ อ่าสวยเดิมๆนะครับ นี่นะครับเปิดราคาเลยนะผมเอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบ นะครับเอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับราคานี้เน้นใช้พุทธคุณอ่าเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับผมได้มาในราคาที่ ไม่สูงมากนะครับผมได้มาในราคาที่ไม่สูงมากนะเอาห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่ง แต่ไม่มีกล่องนะพี่ๆนะขอแจ้งก่อนนะครับไม่มีกล่องนะผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับ เช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะแต่โดยรวมแล้วถือว่า ถือว่าใหม่มากๆนะครับถือว่าใหม่มากๆไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ นี่ สวยเดิมนะครับ เอาห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับองค์นี้ก็มี มีจีวรให้ด้วยนะแต่เอาเท่ากันพี่เพราะว่าต้นทุนมาเท่ากันนะครับ อ่าประมาณนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทราคานี้เช่าได้พี่ๆนะครับ ถ้าแกะกรอบออกนะพระด้านในเนี่ยสวยเดิมนะครับผมรับประกันเลยถ้าแกะเนี่ยแกะงานเลี่ยมออกนะครับสวยเดิมนะครับนะสวยเดิมแต่ที่ดูหมองๆเนี่ยเพราะว่า ผ่านกรอบนะพี่ๆนะส่องผ่านกรอบแต่พระด้านในเนี่ยสวยเรียบร้อยเลยนะครับพี่ๆนะครับแจ้งกันตรงๆนะครับสวยบอกสวยไม่สวยว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่อยากได้แบบสวยๆเลยผมก็มีนะครับนี่ อ่านี่นะครับองค์นี้ขอเปิดเอาเจ็ดร้อยนะครับอันนี้เป็นพระผมเองนะผมส่งเลี่ยมเองนะครับ นี่ อันนี้ก็สวยใสเลยพี่ๆนะครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับอ่าราคาพี่ๆนะครับของรุ่นแจกทานเนี่ยแต่ละองค์จะไม่เท่ากันนะ อยู่ที่สีผิวด้วยนะครับอยู่ที่ความสวยของสีผิวนะครับอยู่ที่การเก็บดูแลรักษา นะครับถ้าพระมีรอยนิ้วมือก็อีกเรื่องหนึ่งพี่ๆแต่นี่แบบสวยเดิมนะ นี่นะครับ อันนี้สวยเดิมนะ ยันสวนต่อโค้ดเป็นยันสวนนะครับตัวหนังสือด้านหลังก็จะจมลงไปนะ นี่อันนี้เอาเจ็ดร้อยนะพี่นะนี่ผมให้ดูเปรียบเทียบ อ่าประมาณนี้เห็นไหม อันนี้ผิวก็จะสวยกว่านะอันนี้ก็ผิวแบบธรรมดา นะครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทเผื่อมีท่านใดแบบอยากได้แบบสวยๆไปทีเดียว นะครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งแล้วก็ผมมีกล่องเดิมนะพี่ๆนะมีกล่องเดิมให้สำหรับองค์นี้นะครับส่วนสามองค์นี้เอาห้าร้อยห้าสิบพี่ๆราคาต่างกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เช่าได้เหมือนกัน นะครับนะสีผิวอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากพี่ๆแต่พระด้านในเนี่ยถือว่าสวยนะครับงานเลี่ยมก็ถือว่าโอเค นะครับห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะนี่ นะครับมีหนึ่งองค์นะ เหรียญ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์พี่ๆเอามาเปิดราคาอีกหนึ่งองค์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพระแบบ พระเก็บของผมเองพี่ๆนะสวยแน่นอนนะครับวันนี้หาพระได้แบบไม่ค่อยเยอะมากพี่ๆก็เลยแบบ เอาพระเก็บมาเปิดราคาให้อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะผิวแบบกระจกเลย นะครับผิวสะอาดเลยพี่ๆนะลองชมดูนะครับไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะ นี่ นะครับ นี่คราบแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วก็ส่งเลี่ยม งานเลเซอร์อย่างดีนะครับเก็บผิวแล้วก็ห้อยขึ้นคอได้ด้วย นะครับไม่แน่ใจว่าองค์นี้มีกล่องหรือเปล่านะพี่ๆนะเพราะว่าเป็นพระเก็บส่วนใหญ่แล้วผมก็จะแยกไว้อีกทีหนึ่งนะครับกล่องก็ต้องหาอีกทีหนึ่ง แต่สวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนขอเปิดราคาเลยว่าแปดร้อยบาท นะครับเอาแปดร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะด้านล่างเขียนว่าพระราชมงคลวชิราคมนะครับ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับตรงกลางด้านบนเขียนว่าที่ระลึกนะครับเป็นอ่าเป็นแบบห่วงตัน แล้วก็ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นพัดยศนะครับอายุเก้าสิบเก้าปีมียันสวนคู่นะทั้งสองข้างด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวารุ่นนี้ทำเป็นรุ่นแรกเลยพี่ๆที่ทำยันสวนคู่ทั้งสองข้างนะครับแบบนี้ นะครับนี่สวยเดิมๆนะครับสวยเดิมนะผมให้สวยแชมป์เลยองค์นี้นะครับ นะเอามาเปิดหนึ่งองค์พี่ๆนะครับเอาเป็นว่า เอาแปดร้อยบาทนะครับนะ รับประกันพระแท้ให้ไม่พอนะครับพี่ๆนะประกันพระสวยให้ด้วย นะครับนะสวยจริงๆนะครับประกันสวยให้ด้วยนะสวยบอกสวยไม่สวยว่ากันไปตามเนื้อผ้าพี่ๆนะครับนี่ เอาแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปนะแถมให้นี่ตะกรุดยังมีเหลืออยู่นะครับยังมีเหลืออยู่นะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับด้านในก็จะเป็นอ่าด้านในก็จะเป็นสีเงิน สีทองแล้วก็สีนาคพี่ๆนะครับนะพร้อมบูชาขึ้นคอได้เลย นะครับอันนี้เป็นกรอบจากวัดเลยนะพี่ๆนะออกวัดหนองพงนกปีห้าศูนย์นะครับนะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับหรือว่าตะกรุด สาม เค นะครับอันนี้พร้อมกรอบเดิมจากวัดนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ เอาสามร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะมีเหลือไม่เยอะพี่ๆนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปแถมให้อีกนะครับเวลายังมีเหลือ นี่นะครับเป็น อ่าเป็นเหรียญพี่ๆนะบูชาครูร้อยปีนะครับด้านหลังเป็นยันสวนนะครับออกวัดรางหมันนะพี่ๆนะปีหกหกนะเหรียญบูชาครูนะครับ สวยเดิมนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรตรงด้านหน้าเหรียญนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเอาสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ นะแล้วก็ต่อไปนะครับตะกรุดยังมีเหลืออยู่นะครับนะตอนนี้ผมมีเหลืออยู่ประมาณ สามดอกด้วยกันนะ สามดอกนะครับเป็นตะกรุดโทนคงทนนะครับหรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือตะกรุดเชือดคอไก่นะครับของวัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับนี่ตอกโค้ดเป็นผอพึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพแบบเดิมๆนะครับสภาพสวยเดิมนะครับนะความยาวขนาดแปดเซน นะครับความยาวขนาดแปดเซนนะครับแล้วก็ถักแบบเปิดรูนะไม่ได้ปิดรูถ้าเป็นดอกใหญ่เนี่ยเขาจะถักแบบปิดรูนะพี่ๆนะถ้าเป็นเปิดรูเนี่ยจะมีดอกกลางกับดอกอ่ากับดอกเล็กนะครับนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นขนาดดอกกลางนะครับความยาวประมาณแปดเซนนะครับเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ สี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับตะกรุดเชือดคอไก่นะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นอ่าเบี้ยแก้ นะครับนี่เบี้ยแก้รุ่นสองนะครับวัดรางหมันปี อ่าปีห้าสามนะครับวัดรางหมันปีห้าสามนะเผื่อมีท่านใดที่อยากได้แบบไม่เลี่ยมผมก็มีนะครับมีเหลือแค่สามลูกนะครับมีเหลือสามลูก นะครับนี่อันนี้ก็เช่าต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งพี่ๆเพราะว่า หลายๆท่านก็ตามหากันเยอะมากพี่ๆสำหรับเบี้ยแก้นะครับแก้คุณไสยแก้มนต์ดำนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ ติดบ้านก็ได้ติดรถก็ได้พี่ๆหรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับเวลาเดินทางนะครับนะนี่ หรือว่าท่านใดที่มีพวงกุญแจห้อยร่วมกับพวงกุญแจก็ได้นะครับสำหรับเบี้ยแก้ขององค์หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับรุ่นที่สองวัดรางหมันพี่ๆนะครับอันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะครับนะลูกละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแบบไม่เลี่ยมนะสภาพถือว่าสวยพอกัน นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกรุ่นนึงแล้วกันพี่ นะครับ นี่ เหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับนะเหรียญพิทักษ์แดนใต้ขอเปิดราคาเลยนะครับเอา สองพันห้าร้อย นะครับเอา สองพันห้าร้อย นะราคานี้เช่าได้พี่ๆนะครับได้พระจากผมเนี่ยสบายใจได้เลย นะครับเหรียญพิทักษ์แดนใต้ก็ปัจจุบันเนี่ยถือว่า หาค่อนข้างยากนะพี่ๆนะในพื้นที่เนี่ยผมแทบจะไม่เจอเลยนะครับ เวลาผมเช่านะครับส่วนใหญ่นะลูกค้าส่งมาทางไลน์นะครับส่งมาขายผมทางไลน์นะ ซะเยอะนะครับเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับเหรียญพิทักษ์แดนใต้หรือแพ้วปาวโล นะครับนี่นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมๆนะครับนะ ออกวัดกำแพงแสนปีห้าสิบนะครับรุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่เจ้าหน้าที่นะครับนะ นี่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีนะราคานี้เช่าได้เลยพี่ๆนะครับเอา สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับหลวงปู่แผ้วเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับแล้วก็ มีกระหนกล้อมรอบทั้งสองข้างซ้ายและขวา เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะ สองห้าห้าศูนย์ในปีการจัดสร้างนะครับสำหรับเหรียญพิทักษ์แดนใต้เอา สองพันห้าร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับนะผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วย นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ